สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมเอนะครับ ก็วันนี้จะมาทำคลิปเกี่ยวกับการสอนฟาร์มคิวยังไงให้เรา ได้คิวที่เร็วขึ้นเนาะก็จะ สอนในความสามารถที่ตัวพี่จะทำได้เนาะก็ ส่วนวิธีที่เหนือจากนั้นก็ไปหากันเองนะก็อันนี้พี่จะมาสอนวิธีการฟาร์มคิวนั่นเอง แบบ คนที่ธรรมดาจะทำได้โอเค คนธรรมดาแหละ <laughs> โอเคนะครับ คือการฟาร์มคิวเนี่ยมันคืออะไรเนาะสำหรับผู้เล่นที่ หลงเข้ามาดูคลิปนี้ หรือว่า ปัดมาเจอ feed นั่นเองก็ การฟาร์มคิวเดี๋ยวจะอธิบายก่อน โอเคนะครับ ที่มันจะเขียนการฆ่าและชื่อใช่ไหมเนี่ย ถ้าเราจิ้มเข้าไป และนี่ก็คือจำนวนการฆ่าคนของพี่เนาะก็ มันฆ่าเราได้อะไร มันก็จะได้ฉายานะครับ ก็เนี่ยครับมันก็จะขึ้นเป็นยศแบบนี้นะ ฉายามีผลอะไรต่อ Animal ตอนนี้นะ ก็คือมันจะสามารถ เพิ่มเลือดให้เราได้ นั่นแหละก็คือตามจำนวนที่มันให้เนาะส่วนฉายาที่ มันต่ำมันก็ไม่สามารถเพิ่มเลือดได้นะ อันนี้จะเป็นฉายาแรกนะสำหรับคนที่เริ่มฆ่าคนสิบคนขึ้นไปนะนักล่ามือใหม่เนาะ ก่อนนี้จะทำการฆ่าสิบคนโอ้ยฝนตกอีกแล้วเกลียดฝนจริงๆเลย โอเค ตอนนี้เราย้ายมาอยู่ในโรงนาแล้วรำคาญเสียงฝนเหลือเกิน ต่อไปนะครับ นักล่ามือใหม่เนาะก็สามารถ ต้องเอ้ยไม่ใช่สามารถดิ ต้องฆ่าทั้งหมดสิบคนเนาะถึงจะได้ฉายานี้มาเนาะ ต่อไปนะเป็นฉายาผู้เชี่ยวชาญเนาะนี่คือ ฆ่าสิบคนขึ้นไปนะเฮ้ยห้าสิบคนขึ้นไป มันก็ไม่มีอะไรเพิ่มเนาะนอกจาก รูปร่างที่เพิ่มขึ้นให้มันดูเท่ขึ้นเฉยๆเป็นแบบ สัญลักษณ์บนหัวเนาะ ต่อไปเป็น นักล่าผู้เชี่ยวชาญเนาะอันนี้คือเราเริ่มฆ่าหนึ่งร้อยคนแล้ว เริ่มมีความ โหดเหี้ยมในการฆ่าคน จำนวนหนึ่งร้อยคนเนาะ มันก็จะเปลี่ยนแค่โลโก้นะครับ มันไม่มีผลอะไรกับเลือดเราเนาะ ต่อไปจะเป็น Master นะ นี่ Master Hunter ก็จะเป็นนักล่าแล้วนะ ฆ่าห้าร้อยคนขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็ไม่บวกเลือดนะ นี่ มันก็แค่เปลี่ยนโลโก้ให้มันเท่เฉยนะ ต่อไปนะครับ อันนี้เราจะเริ่มได้บวกเลือดขึ้นมาแล้ว ทุกคนสังเกตเลือดพี่มันจะมีหนึ่งล้านหนึ่งหมื่นเนาะ ก็จะพูดแค่นี้นะ ไม่อยากไล่ตัวเลขยาวเกิน ถ้าเกิดเราทำการฆ่าหนึ่งพันคนขึ้นไปนะครับ มันจะได้ฉายา ผู้ประหารขึ้นมา นี่แล้วมันจะเพิ่มเลือดเราเห็นปะเดะหลอดเลือดพี่เด้งขึ้นเมื่อกี้ นี่นะครับ ผู้ประหาร คือเราต้องมีจำนวนการฆ่าที่ ถึงหนึ่งพันขึ้นไป ก็จะเป็นรูปงูอย่างนี้นะ ส่วนฉายาที่ พี่ยังไม่ได้มันก็มีเยอะนะ ก็เหลืออีกสองฉายาคือ Legend กับ God นั่นเอง ก็อาจจะรีวิวไม่หมดนะคลิปนี้ ต่อไปนะเป็นฉายาเรือพิฆาตนะ อันนี้คือทำการฆ่า ห้าพัน คนขึ้นไป โลโก้ก็จะเป็นรูปมังกรนะ นี่นะครับ แต่ว่ามองเห็นไม่ชัดเท่าไหร่เนาะ เดี๋ยวไปซูมเอาแล้วกัน ต่อไปเป็นฉายาที่ เริ่มจะโหดขึ้นมาพอตัวนะครับ คือ มัจจุราชนั่นเอง นี่ อันนี้ก็เริ่มฆ่าหนึ่งหมื่นคนขึ้นไปแล้ว ก็จะเริ่มมีความโหดเหี้ยมขึ้นมาแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็นคลิป เอ่อ ไม่ใช่ดิ ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราอธิบายฉายาก่อนเนาะ ต่อไปจะเป็น Gladiator ผู้มีชื่อเสียง นี่คือค่า สองหมื่น คนขึ้นนะ อันนี้พี่เพิ่งไปฟาร์มมา เดือนก่อนเนาะ ที่หายไปนานก็คือทำการฟาร์มคิวเนี่ยแหละ แต่ว่ายังฟาร์มไม่ ได้ทุกระดับเนาะ ก็พี่ทำการไล่ฆ่าคน ถึง สองหมื่น คนเนาะ ก็เหนื่อยเลยทีเดียวนะ ก็เดี๋ยวเราเข้าเรื่องกันเลยดีกว่า ส่วนฉายาอื่นพี่ยังไม่ได้นะ ก็พยายามเก็บ คิวอยู่ ถ้าเกิดใครกลัวพี่ฆ่าหรือว่าเจอพี่ในเซิร์ฟ รวมก็สามารถทักก่อนได้นะ ก่อนที่พี่จะฆ่าซะก่อน ก็ช่วงนี้ก็ ไล่ฆ่าคนแบบ ไม่คิดหน้าคิดหลังเลย คือไม่รู้ใครจะว่าอะไรพี่ก็ฆ่าหมดอะ <laughs> ตอนเนี้ย หิวคิวจัด เพราะว่า มันการมีฉายาเนี่ยมันทำให้เรา อยู่รอดได้ในแบบนี้นะ เพราะว่าตอนนี้มันเป็นยุคสงครามของ Animal เนาะ คือการยุแห่งการฆ่านั่นแหละ คือใครมีใครไม่มีฉายา ก็อยู่ยากนิดนึงเนาะ ถ้าเกิดมีฉายาโหดๆก็จะอยู่ ได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าคุณจะเวลเยอะหรือเวลน้อย คุณก็สามารถมีฉายา God หรือ Legendary ได้เนาะ แค่ทุกคนฆ่า คนให้ครบ สามหมื่น คนหรือ หนึ่งแสน คน เอาง่ายคือฆ่าพวกคนเวลน้อยทุกวันนั่นแหละ นั่นแหละ ยก ยกเว้นให้ใครจะเย็นชาเกินโดยที่ไม่สนใจ ข้อความนั่นแหละ ก็ทำตามนั้นได้เลยเนาะ เดี๋ยวเราเข้าเรื่องดีกว่า โอเค เดี๋ยววิธีแรกเดี๋ยวเราไปอยู่ที่เซิร์ฟธรรมดาเนาะ วิธีแรกก็จะเป็นวิธี basic เลย สวัสดีฮาฟู โอเค <laughs> ก็ตอนนี้พี่แต่งตัวเป็นวัยรุ่น taste ดีนะ ก็ไม่รู้จริงไหมว่ามีคนแต่งให้พี่นะ ก็ไอวิธีแรกก็คือการที่เรามาฆ่าคนเซิร์ฟตามเซิร์ฟออนไลน์เนี่ยแหละ ฆ่าแบบปกติเนี่ยแหละ ก็เดี๋ยวเราจะเป็นวิธีที่เร็วที่สุดก็คือ การที่เราเป็นยีราฟนะ ให้เราวิ่งไล่ฆ่าคนนะ ตามพื้นที่ เนี่ย ตามที่เราเห็นเนาะ ก็อันนี้เป็นวิธีปกติที่สุดแล้ว เอ่อ พี่แนะนำนะ ถ้าเกิดใครจะเลือกตีคนอ่ะ ให้เราเลือกตีคนที่ ดูเล่นไม่เป็นดีกว่า มันจะได้ไม่ต้องมีเรื่องนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเวลเยอะๆอ่ะ มันจะ มีรหัสลองมาเล่นเนาะ ก็เวลาจะตีใครให้เรา เลือกดูนิดนึงนะว่า ถ้าเราตีแล้วเราจะโดนเอาตัวหลักมาล่อหรือเปล่า ก็ให้เราไล่ฆ่าตาม ปกตินั่นแหละ นี่ครับ ก็นี่จะเป็นวิธีแรกเนาะ ก็คือไล่ฆ่าตามแมปอะแหละ เห็นใครควรฆ่าก็คือฆ่าได้เลยนะ ไม่ต้องสนใจนะ ถ้าเกิดเราไปแคร์ก็ เราก็ไม่สามารถมีฉายาที่เยอะได้นะ ก็เหมือนต้นเนี่ยเหมือนตัวอย่างเนี่ย ถ้าเกิดเป็นเวล เก้าพัน เนี่ยพี่จะไม่ตีเขา เพราะว่าเขาน่าจะเล่นเป็นเนาะ ถ้าเกิดแฟนเขาออกมาพี่ก็น่าจะไม่ตีนะ ไม่รู้ว่าเขาเป็นคนไทยหรือเปล่า พี่ก็เลยไม่ตี แต่ว่าดูว่าดูแล้วเขาน่าจะไม่กลัวพี่นะ เพราะว่าเขาก็น่าจะรู้แหละว่าพี่ไม่ตีเขา ก็เลยเขาก็เลยออกมานะ สำหรับคนที่เวลเยอะๆหรือว่าเล่นเป็นหน่อยเขาจะไม่ค่อยออกมายืนอย่างนี้นะ เพราะว่าเขากลัวโดนตีนะ อันนี้เขาน่าจะรู้แหละว่าพี่จะไม่ตีเขา นี่ครับ นี่ก็จะเป็นวิธีทั่วไปนะที่เราจะสามารถได้คิวแบบรวดเร็วเนาะ ก็คือการเป็นยีราฟไล่ฆ่าคนเนาะ แล้วก็อยู่ที่เราด้วยว่าเราจะสามารถตีได้เยอะขนาดไหน หรือว่าเราจะฟาร์มคิวได้เยอะขนาดไหนเนาะ ก็เนี่ย ก็คือวิ่งวิ่งไล่ตีตาม map อะแหละ ก็นี่คือวิธีแรกนะครับ วิธีนี้ก็อาจจะเหนื่อยหน่อยเนาะ เพราะว่ามันคนมันวิ่งหนีเป็นอะ บางคนมันเล่นเป็นมันก็วิ่งหนีเป็นนะนะ แต่ว่าเวลมันจะน้อยก็เถอะ แต่ว่ามันก็วิ่งหนีเป็น ก็ก็นี่จะยากหน่อยสำหรับคนที่ไม่ชอบวิ่งไล่ตามเนาะ ใครมีลูกไฟก็สามารถใช้ยิงได้นะ แบบยิงจากระยะไกลอย่างเงี้ยเผื่อมันเล่นมังกร เราก็ยิงจากระยะไกลได้ ก็จะมีประมาณนี้เนาะสำหรับวิธีแรกเนาะ โอเคนะครับ ต่อไปเป็นวิธีที่สองเนาะ อันนี้เป็นวิธีที่เราต้องใช้ หรือว่าต้องมีงบหน่อยเนาะ ก็คือการที่เราเอาตัวหลักมายืนอย่างนี้ ทำ auto click อย่างนี้นะ แล้วเรากด run ตุ่มโจมตีไปนะ แล้วให้เราเอาอีกเครื่องนึงอ่ะ ถ้าเรามีสองเครื่องนะ ให้เราเอาตัวรองเราเข้ามานะ แป๊บนึงนะ นี่นะครับ อันนี้จะเป็นรหัสรองพี่นะ ก็คือให้เราเอาตัวรองเข้ามานะ นี่ ให้ยืน ให้ยืนไว้อย่างนี้เลยนะ นี่นะครับ เอาง่ายๆคือให้ตัวหลักเราอ่ะมันยืนตีอยู่อย่างนี้ แล้วเราก็เอาตัวรองอ่ะ เราก็เล่นตัวรองวิ่งมานะ เพื่อวิ่งเข้ามาตายอย่างนี้นะ ก็คือให้เราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆนะ ใครเข้ามาอีกเนี่ย ใคร ใครเข้ามาวะ อ๋อเพื่อน ก็คือให้เราทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับ ให้เราฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆ ฟาร์มจนกว่าแบบเราจะพอใจหรือว่าเราจะอิ่มนั่นแหละ ก็เป็นวิธีนี้นะ ที่พี่แนะนำนะ ก็คือการตีตัวเองนั่นแหละ นี่นะครับ ก็เป็นวิธีที่ไม่ต้องเหนื่อยอะไรมาก ก็แค่เราเอาเล่นตัวหลักเรา แล้วเราก็ตัวรองเราวิ่งมาตายอย่างนี้นะ นี่นะครับ เขางงเลยทำอะไรวะ <laughs> ก็นี่จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะที่ที่เราสามารถฟาร์มได้ โอเคเพื่อนมาทักก่อนแล้วกัน โอเค ส่วนอีกวิธีหนึ่งก็จะคือการใช้โปรในการบินฆ่าเนาะ ก็พี่ไม่สามารถหา footage ได้นะ ก็คือมันต้องมีคนเอามาลองให้จริงๆนะ ก็มันไม่แนะนำนะ การใช้โปรบินไปฆ่าคนอื่นนะ ก็แนะนำว่าให้เราใช้วิธีปกติดีกว่า ก่อนที่จะโดนแบนซะก่อนเนาะ ก็วิธีฆ่าคนก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะ ก็ตอนนี้เพื่อนฝรั่งมาเต็มเลย ก็เดี๋ยวมันจะนั่งคุยยาวแล้วกัน เดี๋ยววันนี้ขอปิดคลิปก่อนเนาะ ก็สำหรับการฆ่าวิธีทั่วไปก็มีการไล่ฆ่าคนตามเซิร์ฟเวอร์ปกตินะ ก็จะมีประมาณนี้นะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไปแล้ว ตอนนี้เพื่อนมาแล้ว เดี๋ยวคงจะได้นั่งคุยยาวเลยแหละ แถมนะครับ ก็คือวิธีการที่เราจะฟาร์มคิวได้อีกวิธีหนึ่งคือการลากเพื่อนมาฆ่านะครับ ไปหาเพื่อนมาเยอะๆ แล้วก็มาให้เราฆ่า <laughs> อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่โหดร้ายนิดนึงนะ ก็คือการหาเพื่อนมาตายนั่นเอง ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว